สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย เบนซ์ เรซซิ่ง เปิดใจมื้อแรกของแม่ ขอเติมเต็มส่วนที่ขาดให้เรซซิ่ง ลูกชาย เผยสัมพันธ์แพท หลังจากเบนซ์ เรซซิ่ง ได้รับอิสรภาพออกมาอยู่กับครอบครัวเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดเบนซ์ เรซซิ่ง ได้เปิดใจในรายการ A-Pop Today ออนไลน์ และได้กินฝีมือกับข้าวของแม่มื้อแรกหลังได้รับอิสรภาพ พร้อมกับชมว่ายังอร่อยเหมือนเดิม ข้าวไข่เจียว ผัดผัก รสชาติที่คุ้นเคย กินมาตั้งแต่เด็ก หลังออกมาแล้วมาเจอแพทณปภากับเรซซิ่ง ที่นี่เพื่อนๆน้องๆก็มาร่วมแสดงความดีใจกันหลายคน คดีนี้สู้มายาวนานสิ้นสุดแล้ว ศาลฎีกาพิพากษาแล้ว ทุกอย่างเริ่มต้นมาตอนเรซซิ่งเกิดเลย ตั้งแต่ตอนปี หกสิบ ถึงตอนนี้ก็ หก ปีแล้ว เข้าไปอยู่ข้างในยาวเลย ตอนเรซซิ่งสามขวบ สู้คดีชั้นต้นยกฟ้อง ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกสักพัก พออุทธรณ์แพ้ก็กลับเข้าไปใหม่ เข้าออกอยู่แบบนี้ทั้งหมด สี่ ปีกว่า ถามถึงลูกชายเบนซ์ตอบยิ้มยิ้มว่า มีเขินๆบ้าง แต่เขาก็ยังจำได้ จะเรียกป้าป๋า ก็มีทุกช่วงโอกาสที่เราจะได้เจอกัน ชื่นใจ ดีใจ คดีสิ้นสุดแล้ว เราไม่ต้องมานั่งห่วงว่าจะต้องจากลูกอีกไหม หลังจากนี้มีเวลาเยอะแล้วที่จะไปหาบ่อย ไปร่วมกิจกรรมหลายอย่างได้อย่างเต็มที่แล้ว อย่างน้อยด้วยความสัมพันธ์การเป็นพ่อแม่ลูก มันตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว อย่างน้อยเขาก็คงหวังว่าวันหนึ่งพ่อแม่ลูกอาจจะช่วยกันมาดูแลเรซซิ่ง เพราะตลอดเวลาที่ผมไม่อยู่ เขาก็ดูแลของเขาเอง เขาก็คงอยากจะมีมุมที่มาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป เรื่องนี้เลยมาไกลแล้วนะ แต่เรื่องพ่อแม่ลูกตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องมาเจอกัน มาดูแลลูก ไปโรงเรียน ไปอะไร ต้องทำหน้าที่ส่วนนี้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ ผมว่ามันเลยขั้นนั้นมาแล้ว เราโฟกัสไปที่คดีชี้ชะตาเรา ถ้าคดีนี้สุดท้ายแล้วเราแพ้ อาจจะอีกสิบปีที่เราจะต้องอยู่ข้างใน เราไม่สามารถกำหนดได้เลย อนาคตเราจะเป็นยังไง เราไม่กล้าจะมาตั้งความหวังว่าเดี๋ยวเราจะได้กลับมา หรือเราจะได้อยู่ข้างใน ทุกอย่างเป็นไปได้หมด